สังฆามิสุปฏิทิตาเท
สวัสดีครับผม
ค
จุงกะหมดเอาติดเฮ้ยบัตร วันนี้จะพาทุกท่านมาชมทีมงาน หนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยของจังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ที่
อายังนิทาติ
เขาเรียกอะไรนะสำนักงานอาจารย์
โพชาจะก
วันนี้ มาเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับผม อันนี้เรียกบ้านอะไรอ่ะ
<laughs> นี่บองดำอินดี้นะครับ
ครับผม
ทำไมไปไหนถึง
นี่ลีทองจี
ผมเป็นลีทองจีอันนี้บองดำ อินดี้ <laughs> ตลอดแต่ว่านะ
เออ
แล้วทำไมเขาสลับ กี่วิลมูบอกกี่เฮาคอเฮาเตรา
เขาทักมาขอบคุณพี่ดำมากเลยที่แนะนำเครื่องเสียงดีๆมาให้มือสองธนูนะเสียงเราเหมือนกันขนาดนั้นบ่
เอาหลบรถก่อน
บ้านหนองบึงบ่เนี่ย
บ้านหนองบึงครับหนองบึงหนองบึงหนองบึงตำบลกระโพ
ภวตุ
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ขันตุ
วันนี้เราอยู่กับทีมงาน นิวเวฟภาพยนตร์ครับเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับของจังหวัดสุรินทร์ที่ผม ยังไม่มีโอกาสได้ ช
ภวันตุ
มหน่วยนี้นะฮะแต่วันนี้มีโอกาสได้
ลัง
มาชมเต็มรูปแบบนะครับ
วตา
กำลังอยู่ในช่วงพิธีการนะครับ
นุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
แจ๋วแล้วครับนี่ อาจารย์สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้
คิดว่าไม่มา
มาครับ ตามคำสัญญา นี่ฮะเรียบร้อยแล้วเนาะอาจารย์ เหลืออะไรครับ
รอพิธีการเสร็จแล้วก็ปล่อยไฟ
อ๋อพิธีการปล่อยไฟเลย
ครับ
แล้วก็ลองเสียงเนาะ
ลองครับ
ในชุด
ไม่รู้เป็นยังไงเด้อวันนี้
<laughs>
อย่าลืมขึ้นนะ
นี
วันนี้ได้ดีเจมาช่วยงานใช่ไหม
่
ครับ
โอ้เรียกตัวมา
ต้องขอร้องกันเลยเนี่ย
ขอร้องเนาะ ถ้าไม่ขอร้องเขาไม่อยู่นะ
เมื่อกี้ ไอ้ดีเจหลักเข้ามาเซลด้วยผมไม่ได้มาแต่ว่าจ้าน่าจะมานะ พี่เจ
<laughs> เราอยู่กับ New Wave ครับขุมพลังก็จะเป็นของ Wartech หมดเลยนะครับ หน่วยนี้จะใช้ของ Wartech นะครับผมเคยรีวิวที่บ้านที่สำนักงานนะครับ แต่วันนี้เรามาชมขุมพลังที่หน้างานจริงๆนะครับนี่ อาจารย์ขับเบียดกี่แท่นนะครับ
สับเบสฝั่งละสี่แท่น
ข้างละ4เนาะ เป็นตัว 3,600 ใช่ไหมอาจารย์
3,600ข้างละ3
3,600 ข้างละ 3แล้วก็
2,400 ครับข้างละ2
2,400 2,400 ข้างละ2
ครับ
นี่ฮะ อ๋อประมาณนี้ เจ๋วเลย cross ก็จะเป็นของ Engineer
ครับ
นี่ครับแยกอิสระเลยเนาะอาจารย์
ครับแยกซ้ายขวาแยกเบียดกลางกันหมดเลยครับ
แยกบิดกลางแหลมเลย EQ ก็จะเป็นของ Botech
ครับ
ของ Wartech แต่ก่อนนั่นแหละ mix เป็นของอะไรนะอาจารย์
ของ Wartech ครับ
mix ก็ของ Wartech เนาะ
ครับ
โอ้เจ๋วเลยครับมีสำรองไฟด้วย นี่ฮะ ทางด้านขุมพลังก็ประมาณนี้ นี่ครับแจ๋วแจ่มๆนะครับวันนี้ได้ฟัง ตู้เบสเป็นผีกระแทกหลัง
ครับ
18 นิ้วป่ะอาจารย์
ครับ18 นิ้วครับ
ดอกของอะไรนะ
ดอกของกิฟ18100ครับ
กิฟ 18100เสียงกลางอาจารย์
100ครับ เป็นกลางของคันนี้ครับ
เสียงกลางของคันนี้ดอก15เนาะ
ครับผม
15แจ๋วเลยครับ แหลมเป็นตอง8
ครับ
นี่แสบดางนะครับตามหนังกลางแปลงโอ้นี่สถานที่แคบจอกี่เมตรอาจารย์
อันนี้จอ15 เมตรครับ
วันนี้จอ15 เมตรเนาะ
ครับใหญ่สุดแล้วครับของหน่วย
อ๋อใหญ่สุดของหน่วยเลย
ใช่ครับ
โอ้
ใหญ่กว่านี้อีกก็ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
พนักงานประสบการณ์น้อยครับ
อ๋อ
เสี่ยง
อ่ะ
กลัวครับกลัวเกิดอะไรขึ้นมามัน
ครับครับ อ๋อ safe เนาะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะ
รอประสบการณ์
แจ๋วเลย
วา
เยอะกว่านี้ก่อนรอสถานการณ์ดีกว่านี้ก่อน
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สถานการณ์ดีกว่านี้แล้วก็ประสบการณ์เยอะกว่านี้ก่อน
ครับ
ค่อยเพิ่มเนาะ
ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ
สวาคาโตภะคะวะ
แจ๋วเลย 18
ถ้ามันได้
ตา
เมตรก็
ออกงานเรื่อยๆเนี่ย
ธัมโม
ครับ
ธัมมังนัมสส
โอกาสมันก็เยอะเนาะ
ใช่ครับ
ามิ
การเปลี่ยนแปลงมันก็จะง่ายขึ้น
ใช่ครับ
สุปฏิปันโนภะ
เดี๋ยวรอดูจังหวะก่อนครับ
ฝากไว้ด้วยครับหนึ่งทีมงานครับ New Wave จากบ้านบึง
คะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ตำบลบึง อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับหนึ่งหน่วยของจังหวัดสุรินทร์นะครับ หน่วยนี้ผมรอติดตามรอมาชมนานพอสมควรนะฮะไม่มีโอกาส ได้เห็นเขาลงงาน แต่วันนี้เขาลงงานแล้วฮะได้มีโอกาสอยู่ชมทีมงานจนถึงกลางคืนเลยช่วงร้องเสียงนะครับแจ๋วเลยฝากไว้ด้วยครับ New Wave ภาพยนตร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ครับผม อาจารย์เบอร์ติดต่ออะไรนะ
ครับ
เบอร์ติดต่อ
081ครับ593 0493ครับ
เฟซบุ๊กอะไรอาจารย์
Facebook นิวเวฟภาพยนตร์สุรินทร์ครับ
เฟซบุ๊กเป็น New Wave
ครับ
ภาพยนตร์สุรินทร์เลยเนาะ
ครับ
ครับสนใจนะราคาประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
อันนี้ผมมา18ครับ
18เนาะ
ครับ
ก็ถือว่า
เรามาแบบอย่างน้อยก็ดีกว่าจอดอยู่บ้านแหละช่วงนี้
ไม่ผมมองว่าคือราคาประมาณกลางๆ
<laughs> ครับ ครับราคากลางๆครับ
เราเป็นหน่วยกลางๆเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เพราะว่าคนยังไม่รู้จักพอราคาสูงก็อย่างว่าเนาะ
ใช่ครับอ่ะ
เขาไม่กล้าเสี่ยงครับ
ใครที่สนใจ
มาให้เขาเห็นก่อน
ครับผมใครที่สนใจหนังกลางแปลงนะครับ ที่ราคาประมาณกลางๆนะครับ ประมาณหมื่นปลายๆนะครับนี่สนใจก็ New Wave นะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งทีมงานครับ New Wave ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม แจ๋วแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูตู้ลำโพงก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีทีมงานครับอาจารย์ เมียนแกคลาเฮ้ย เย้ บานแกคลาเฮ้ยบานแกคลาเฮ้ย เย้ ผักเนยสั้น นี่ฮะ โอ้เสียงกลางเป็นของคันนี้15 นิ้วนะครับ แจ๋วเลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เป็นตู้ผีกระแทกหลังนะครับ18 นิ้วดอก18นะครับดอกกิฟนะครับ ค่อยชม ระบบไฟแสงสียามค่ำคืนนะครับอีกรอบหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ก็ให้ชมแบบ ยั่วๆก่อนแล้วกันสถานที่นะครับแคบนิดหนึ่งนะฮะ ตู้ลำโพงมันก็เลยล้นมาทางหน้าจอนิดหนึ่ง นี่ สวยครับสวย
บัตรพิธีการทางสงฆ์พระคุณเจ้าประวัน สวดพระพุทธมนต์รูปและบัตร
ไฟบนจอก็จะเป็น LED นะครับ
ก็กล่าว ธนบัตร
ไฟ LED
ถวายพระพุทธรูปพยาบัตรแล้วก็
อีกทีมงานหนึ่งคุณภาพเลยนะครับ
ยกโต๊ะ เมียนหัว
ฝากไว้ด้วยนะครับ
สมโภช
ถ้าเจ้าภาพท่านใดที่
ที่นั่งในบัตร
สนใจหนังกลางแปลงนะครับไปประดับงาน
ตอนนี้ก็ ความพร้อมเรียบร้อยนะครับ
ในราคาที่ กลางๆนะครับ
ตามมาตรการ
ไม่แรงมากก็ฝาก
ที่กรมอนุญาตของครับ
New Wave ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ช่วยเคลียร์นะครับ
เบอร์โทรก็ตามที่
ช่วยกันนะครับเรื่องของ
เจ้าของหน่วย ให้ไว้แล้วก็
หน้ากากอนามัย
Facebook ก็
นะครับ เรื่องของ
New Wave ภาพยนตร์สุรินทร์ครับผมติดต่อได้ครับ
น้ำตาเจล นะครับวัดอุณหภูมินะครับตามขั้นตอนต่างๆนะครับก็
พูดคุย เรื่องราคากันได้ครับไกลๆไปหมดนะครับ
ช่วยกันนะครับในเรื่องของ เราจะเป็นการสาธารณสุขสร้างความปลอดภัย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้แล้วกันครับให้ชมบรรยากาศ
บริการนะครับก็
ช่วงก่อนลองเสียงเนาะ
ระ
เดี๋ยวลองเสียงอีกรอบหนึ่งก็จะถ่ายให้ FC ได้ชม
นะครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
ขออนุญาต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบองดำ อินดี้ครับ
ครับผม
ขออนุญาตในการที่จะ
อันนี้ วันนี้โรงงานบรรจุอัฐิ
สมโภชภาพยนตร์นะครับ
บรรจุอาทิครับผม
โอ้แจ๋วเลย
ผมต้อง